สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่เป้บอลเต็งตัวเน้น VIP ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับก่อนที่ไปรับชมรับฟังสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับฝากกดติดตามช่องเป้บอลเต็งด้วยนะครับส่วนใดครับสนใจเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยส่วนใดสนใจนะฮะก็อย่าลืมนะฮะก็มีกิจกรรมมากมายครับทายผลฟุตบอลครับรับเครดิตฟรีนะฮะก็ห้าร้อยบาทไม่จำกัดเลยนะครับหนึ่งคู่หยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์คำนี้ครับอาร์เซนอลเจอฝั่งของ พี เอส วี นะฮะในส่วนของอันดับปัจจุบันตรงนี้นะครับอาร์เซนอลครับค่อนข้างจะการันตีรอยรำไปเป็นที่เรียบร้อยในรอบของแปดทีมนะครับเพราะว่าตูนมาแล้วครับ เจ็ดหนึ่ง นะฮะผลงานตรงนี้ค่ำคืนวันนี้อาจจะ ไม่สลับสับเปลี่ยนนะฮะ ก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนนะครับเอาตัวนักเตะ ชุดเล็กนะลงมาหาประสบการณ์มากกว่านะครับอาจจะไม่จัดเต็มนะครับเพราะตูนมาเยอะแล้วถ้าอยากจะเข้ารอบก็ต้อง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นู่นน่ะทางฝั่งของทีมอย่าง พี เอส วี นะครับผลงานครับช่วงหลังอาร์เซนอลถือว่าค่อนข้างดูดีถึงแม้ล่าสุดครับจะเสมอฝั่งของแมนยูไนเต็ดก็ตามครับแต่ในส่วนการไรไม่ค่อยจั่วสักเท่าไหร่นะครับเฉลี่ยครับการได้ประตูอยู่ที่สองเมล็ดเฉลี่ยการเสียนะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ผลงานช่วงนี้ถือว่า ค่อนข้างจะ drop สู้ฝ่ายลิเวอร์พูลไม่ได้ลุ้นแชมป์ก็ค่อนข้างจะห่างไกลสำหรับฤดูกาลนี้นะครับดูครับผลงานฝั่งของ พี เอส วี ครับนัดล่าสุดเขาชนะมา สองหนึ่ง ฮะเชื่อว่าค่ำวันนี้นะฮะก็อาจจะจัดเต็มนะครับเพื่อเล่นเอาใจแฟนบอลนะครับก็อาจจะบุกมาชนะได้แต่ไงต้องไปดูในส่วนราคาทีนึงนะครับ และในส่วนของราคาหน้างานสำหรับคู่นี้ครับอาร์เซนอลทีมเจ้าบ้านนะครับเป็นทีมต่อ พี เอส วี เป็นทีมรองเปิดราคาต่อรองกันตอนแรกอยู่ที่ลูกครึ่งแต่ปัจจุบันครับอยู่ที่ลูกครบลูกครึ่งฮะก็ต้องยิง สองศูนย์ ครับตีแดกเต็มคาราเบลฮะเชื่อว่าค่ำวันนี้ครับอาร์เซนอลอาจจะ rotation นักเตะฮะก็ขอมองไปที่บอลรองอย่าง พี เอส วี และการบุกมาอาจจะแพ้แต่ไม่ขาดหรือว่าอาจจะชนะได้นั่นเองครับคู่นี้ขอมองบอลรองละกันนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้ส่วนใดสนใจเข้าเป็นครอบครัวอย่าลืมตามรายตรงนี้ได้เลยนะครับ